สถานการณ์ที่เกิดเหตุนะครับ เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับนี่ ผมผมต้องต้องซื้อกาแฟลุงดำมาเลยนะครับเนี่ย ง่วงนอนมาก ตามจับคนนี้นะครับ ผม พา หลุดดาผ่านดาผ่านด่านแบบไม่ไม่ได้ดูนะครับ พุ่งออกด่านไปเลยครับ ทำให้ด่านเสียหาย จับไปเลยจับไปเลย วีสามจับไปเลย ยกกำลัง ไปเลยเอาเข้าคุกเลยติดคุก เอาเลยเร็วเลย นี่คนร้าย ตอนนี้คนร้ายได้หนีออกจากคุกไปแล้ว ครับ อืม คนร้ายหนีครับ คนร้ายหนี หนีหนีหนีคนร้ายหนีคนร้ายหนีวีหนึ่งเรียกวีแปด เอาไม่ใช่รถผมไม่ใช่รถผม ลุงลุงดำขออีกที่อ้าว ไม่ใช่ลุงดำแล้วเหรอ เปลี่ยนสงสัยเปลี่ยนคนขาย ยังเป็นเรื่องใหญ่อยู่นะครับตอนนี้ คือได้เกิดเหตุแล้วนะครับ เกิดเหตุแล้ว คือผมอ่ะ เป็นผู้กองอ่ะ เออ แล้ว เดี๋ยว นะ เฮ้ย เรียกกำลังเสริมก่อน ขอเรียกกำลังเสริมนะครับ โอ้ หวัง ตามจับคนร้ายนะครับ คนร้ายชื่อ เออ พีเซวิเทเบิล นะครับ ติดป้ายอยู่ นั่นไงเห็นเขาไหมครับ เขาแย่ไล่ยิงรถตำรวจคันนั้น มีคนนี้กับคนนี้นะครับ ที่ผมต้องไล่ตามจับ เดี๋ยวจะไปหาเขากัน ไป จะไปกันครับ ไปกันเลย นี่ คนแหกด่านนะครับเป็นคนขี่รถตำรวจนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ขี่รถตำรวจนะครับ เขาไปขโมยรถตำรวจเขามา รถตำรวจผมอะ ยิงเลยยิงเลยยิงเลยเอาเลย เดี๋ยวกำลังเสริมกัน โอ้โทรศัพท์ก็กดไม่ได้เย้ มีเรื่องด่วนนะครับขอจบแค่นี้เดี๋ยวผมโดนด่า ว่าผมอัดคลิปลง แล้วก็เดี๋ยวผมโดนหาว่า โดเดี๋ยวผมโดนเมื่อเออเอาคลิปนี้ถ้าเดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ลงนะครับ ดูดูดิคนที่เล่นเนี่ย จะเป็นไงขอแวะกาแฟลุงดำสักหนึ่งแก้วแล้วกัน